สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับเหรียญนะครับผมเลื่อนสมณศักดิ์หลวงพ่อพัฒน์นะครับปุญญกาโมนะครับผมหรือพระราชมงคลวัชราจารย์นะครับหลวงพ่อพัฒน์นะครับตอนนี้นะครับมีรังธรรมดาออกมาแล้วนะครับรังธรรมดาก็คือรังเลื่อนนะครับเป็นรังลุ้นนะครับรังธรรมดาออกมานะครับหนึ่งหมื่นต้องบอกว่าหนึ่งหมื่นรังนะครับรังละร้อยเหรียญก็หนึ่งแสนเหรียญนะครับตอนนี้นะครับใครที่มีเก็บไว้นะครับเหรียญที่เป็นเหรียญนำฤกษ์ผมบอกเลยว่าถือยาวๆเลยนะครับอนาคตเนี่ยเหรียญราคาสูงแน่ครับเพราะว่ารังธรรมดาออกมาเยอะแล้วรังนำฤกษ์แบบนี้นะครับออกมาน้อยพอรังนำฤกษ์ออกมาน้อยเนี่ยคนก็ตามเก็บนะครับเพราะว่ารังธรรมดานะครับจะเป็นเหรียญปกตินะครับผมจะไม่ใช่เหรียญปะฉลุนะครับผมหรืออ่าเป็นงานหน้าอ่ามันจะไม่ใช่งานหน้ากากนะครับจะเป็นงานงานปกตินะครับเป็นงานรังลุ้นเป็นอ่าเหรียญเลื่อนธรรมดานะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับเหรียญที่ อ่าเป็นเลื่อนชุดหนึ่งนะครับเลื่อนชุดสองนะครับผม เป็นเหรียญทรงเสมานะครับก็คืองานเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผมบอกเลยว่าเป็น พระหลักนะครับเป็นพระหลักเป็นพระต้องบอกว่าเป็นพระหลักสากลที่นะครับผมเป็นเหรียญที่คนนิยมเล่นกันแล้วก็เป็นเหรียญที่มีราคานะครับแล้วก็มีอนาคตนะครับถ้าไม่เก็บเหรียญเลื่อนนะครับเหรียญอื่นไม่ต้องพูดถึงนะครับผมอย่างเหรียญนี้นะครับจะเป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผมนะฮะตัวนี้จะเป็นเหรียญนำฤกษ์ชุดที่หนึ่งนะครับ ชุดที่หนึ่งก็คือจะเป็นเนื้อเสมอ่าจะเป็นเขาเรียกว่า จะเป็นเนื้อปัชลุนะครับผมปัชลุนะครับเป็นเสมาปัชลุนะครับหน้ากากเงินแท้นะครับตัวนี้ลงยาจีวร เนี่ยจะเป็นเนื้ออัลปาก้าหน้ากากเงินแท้ลงยาจีวรขอบน้ำเงินนะครับลงยาแดงเขียวนะครับผม ลงยาที่กระหนกแดงเขียวนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับผม เห็นไหมครับ นี่นะครับก็จะเป็นงานนะครับเหรียญเสมานะครับตัวนี้จะเป็นห่วงเชื่อมนะครับ นี่นะครับลงยานะครับกระหนกแดงแดงน้ำเงินเขียวนะครับแล้วก็ลงยาขอบน้ำเงินนะครับถ้าเป็นขอบแดงก็จะมีราคานะครับผมถ้าเป็นขอบ ลงยาขอบแดงก็จะมีราคานะครับราคาก็จะสูงคนก็จะเล่นหากันเยอะแล้วอีกอย่างนะครับเรามาดูนะครับต่อโค้ดนำฤกษ์นะครับถ้าเป็นนำฤกษ์ชุดที่หนึ่งนะครับจะตอกนำฤกษ์อยู่ด้านซ้ายมือเรานะครับเนี่ยจะตอกนำฤกษ์อยู่ฝั่งนี้นะครับผม นี่นำฤกษ์เลขโค้ดจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับก็จะเป็นเหรียญเสมานะครับตรงนี้จะเป็นพัดยศนะครับผมแล้วก็บล็อกนี้จะเป็น จะเป็นบล็อกน่าจะเป็นบล็อกธรรมดานะครับไม่ใช่บล็อกทองคำเนาะนะครับก็คือถ้าเป็นบล็อกทองคำนะครับกอไก่นะครับตรงกอไก่นะฮะจะเป็นจะมีขีดเดียวนะครับ อันนี้กอไก่มีสองขีดนะครับผมตรงคำว่าสักนะครับเนี่ยฮะถ้าเป็นอ่าบล็อกทองคำจะเป็นขีดเดียวนะครับผม นี่นะครับอายุยืนนะครับส่วนเหรียญนี้นะครับผมเดี๋ยวมาดูเสมานะครับชุดที่สองนะครับเป็นเลื่อนเหรียญเลื่อนชุดที่สองนะครับถามว่าดู แตกต่างกันยังไงนะครับก็คือถ้าเป็นเหรียญเลื่อนนะครับชุดที่สองนะครับผมจะเป็นอ่าเนี่ยจะเป็นตอกโค้ดเลื่อนสมณศักดิ์นะครับตอกโค้ดนะครับนำฤกษ์อยู่ฝั่ง นี่นะครับจะต่อโค้ดนำฤกษ์อยู่ฝั่งขวามือเรานะครับ นี่นะครับชุดสองจะต่อโค้ดนำฤกษ์อยู่ฝั่งนี้นะครับผมแล้วก็เลขอยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่ครับงานนะครับถ้าเป็นเหรียญนำฤกษ์ชุดที่สองนะครับจะเป็นงานหน้ากากทองทิพย์นะครับผมจะเป็นงานหน้ากากทองทิพย์นะครับส่วนงานนำฤกษ์นะครับชุดที่หนึ่งนะครับที่เป็นชุดที่หนึ่งแบบนี้นะครับจะมีงานหน้ากากเงินแท้นะครับหน้ากากนวะแล้วก็หน้ากากทองนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นนำฤกษ์นะครับชุดที่สองนะครับ เนี่ย ลงยาชมพูลงยาเขียวนะครับก็จะเป็นเหรียญทรงเสมาเหมือนกันนะครับผม นี่ครับ ก็คือเหรียญปัจฉลูนะครับเหรียญปัจฉลูจะมีเฉพาะชุดนำฤกษ์ที่เป็นชุดหนึ่งนะครับชุดสองจะไม่มีนะครับผม เหรียญก็จะเป็นลักษณะเหมือนกันนะครับคล้ายกันนะครับแตกต่างกันการต่อโค้ดนะครับผม นี่ครับเหรียญสวยงามนะครับตอนนี้นะครับชุดที่หนึ่งเนี่ยเล่นกันเล่นหากันก็หลักพันนะครับผมหลักพันนะครับชุดที่สองก็ถ้าเป็นเหรียญเลขสวยๆโค้ดสวยๆก็ราคาสูงเหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ นะครับลังปกติเนี่ยจะเป็นเนื้อปกติจะเป็นเนื้อทองแดงเนื้อทองทิพย์เนื้อปีกเครื่องบินออกมานะครับแล้วก็ไม่ใช่งานหน้ากากนะครับผม คนที่เก็บเหรียญเลื่อนเนี่ยก็เลยหาเก็บนะครับเหรียญชุดนำฤกษ์นะครับ เนี่ยหาเก็บเหรียญพวกนี้กันนะครับเพราะว่าเหรียญชุดนำฤกษ์เนี่ยสร้างมาน้อยนะครับสร้างมาแค่สี่ร้อยกว่าลังนะครับผม คนก็เลยตามหานะพอตามหาเนี่ย คือต่างคนต่างก็ไม่ไม่อยากจะปล่อยนะครับก็ก็ต่างคนต่างก็เก็บนะครับเพราะว่าเหรียญเลื่อนเนี่ยเป็นพระหลักสากลนะครับเพราะว่า นานๆนะครับไม่ใช่ว่าทำออกมาบ่อยๆนะครับผม ทุกเกจิเลยนะครับเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์แต่งตั้งสมณศักดิ์นะครับผม จะเป็นพระหลักสากลแล้วก็เป็นพระที่นะครับเซียนพระนะครับให้การยอมรับนะครับผม สวยงามนะครับสวยงามทุกเหรียญเลยนะครับ